อ้าวเรามากรุงเทพบ่อย ต้องแหลงกลางซะหน่อย ใช่เปล่าพี่หลวงฮะ ชาติปรีดไม่ไหวเลย ให้คนใจลั่นบ้าว่ารูปอยู่ปลื้มเคยตักทิ้นให้ รู้แล้วตังในใจมันจะพุทโธ ไปรู้ได้ไปสักกี่บาทมันก็แล้ว มันตะเกียนจดหมายมากูอ่ะ จ้ะ เวรกรรมเนี่ยคนเราสร้างกรรมไม่ต้องรับกรรม กรรมไม่เลยกันเราเอ้า กายาล่านู้นจะปัตตานีกระตักใบตายดังกี่คนมึงเห็นไหม ไม่ใช่แค่เพราะแค่ สึนามิแกเอาแต่สักกี่คนนะ อันนั้นที่นี่ปากเนื้อปากอีสานประนุนำเคยท่วมมือผู้เขาเคยพัง คนตายกันลุยเห็นไหม ไม่ใช่เพราะแค่ อย่าเล่ง บาไปจะตายกัน เล่งหาย เฮซูอย่าไปทำท่าก็ตา ใหญ่ใหญ่เนี่ย พี่น้องเต้นเนอะ สัตว์หัวแหก การนี้ต่อมาอายุของเธอก็ได้เรา8 ขวบลูก หลวงพ่อเห็นว่าหน้าตาเธอสวยนะ ถ้าขึ้นปล่อยเธอมีความสวยมีความงามอยู่ภายในวัด ก็เท่ากับว่าหลวงพ่อมีดอกไม้ที่มีสีสวยอยู่เพียงดอกเดียวภายในวัด ดอกไม้ที่มีสีสวยมีกลิ่นหอม ย้อนที่จะเป็นที่ไม้พ้องของพวกแมลง ดอกไม้ดอกเดียวแต่แมลงมันไล่ทั่ว มันจะเกิดชุลมุนวุ่นวาย ก็เหมือนเปรียบกับเด็กสาวคนเดียวภายในวัด แล้วก็ยังมีผู้ชายเช่นว่าเด็กวัดมั่งพวกข้างๆวัดมั่งวัยรุ่นมั่ง เห็นความสวยความงามก็ที่ปากรคนนู้นก็ต้องการอีจีบ คนนี้ก็ต้องการอีข้อแต่งงานคนนั้นก็ต้องการอีข้อเป็นเมีย มันมั่วนะลูกหลวงพ่อกลัวจะมีเรื่องชิงรักหักสวัสดเกิดขึ้นภายในวัด ก็เลยกันวันจะดีกว่าแกเนี่ยมาแย่แล้วกลัวจะแกไม่ทัน กันในขณะที่เธอนอนหลับหลวงพ่อก็เดาเสื้อกรอบพ่อนางงอนี่มาหลักส้วมตัวไว้ อ๋อ มันหลักครอบไว้นั้น อ๋อ ที่ร่างเธออาจารย์สอยอยู่หลักครอบเด็กอะไม่ใช่ครอบมันมึงนึก เอาเสื้อนางงอมาหลักส้วมมานี่ อ๋อแสดงเห็นว่าหนูสองเปลือกนั่นน่ะสองเปลือก <laughs> ของผมสองเปลือกเหมือนกันแล้วแต่ว่าเปลือกนึ่งช้างซักไม่กลับไปแล้ว ปัดเปลือกเล่นตึงดื้อเลย <laughs> แต่ทอดไม่ออกแล้วทอดได้ทอดกรอบไม่ก็เรียกไม่ใช่ก็เรียกทอดกรอบว่าแช่งกรอบ ปี้วันนั้น ถ้างั้นหลวงพ่อกรุณาถอดเสื้อกรอบให้หนูหน่อยเถอะค่ะ แล้วจะได้ตามผัวไปค่ะ แต่ว่าเธอต้องให้คำมั่นสัญญากับหลวงพ่อก่อน เชื่อให้หนูมีคำมั่นสัญญาว่าไงหนูพร้อมที่จะปฏิบัติและจะไม่หัวลานนอกครูค่ะ ในเมื่อเธอออกจากร่างของนางเงาะไปแล้วเป็นคนสวยที่แท้จริง เดินทางไปยังเมืองพัชสิ้นพร้อมนายเนยนายนุยนายเถง สมมติว่าไปพบกับวงชายวงเอมารากะบอกนะ ว่าพี่เอมาราน้องนี่แหละ คือทิพากรเมียผีนี่แหละตัวจริง หลักฐานที่พาไปด้วยก็คือเสื้อกรอบอันนี้ต้องเอาไปกัน ต้องแสดงให้เขาเห็นนะ แต่ถ้าว่าพี่เอมารายังรักเมีย ยังต้องการจะอยู่กินเป็นสามีภรรยายังรักลูก ก็ขอให้ไปพบกับหลวงพ่อก่อนอ๋อให้มาพบกับหลวงพ่อก่อนนั่นแหละลูก แล้วหลวงพ่อจะทำอะไรอ่ะ หลวงพ่อจะเอามาซ่อนใช่ไหม อย่าลืมว่าเอมาราจะต้องเป็นผู้นำคนนะต่อไปในอนาคตนะ ก็นี่คนเป็นผู้นำคนตะกี้ยกกี้แต่สัพพลาวาจาเนี่ยห้าความจริงใจได้ไม่ได้นะ ประชาชนจะคาดความเชื่อถือเขาจะไม่ศรัทธานะ ทำได้ไหมลูกทำได้ค่ะ ถ้าทำได้มาลูกมาล่นตบบอดทอดเสื้อกรอบให้ ออกมาลูก นมัสการกับหลวงพ่อ ใครทอดวะ ต้องใจเท้านี้โกงโกงไหว้ปลาทอดแตกนี่ เฮ้ยว่าไปล่วงทอดเดียว ไม่กูไม่ทอดมาเสือคนแล้วอ่ะ แหม่มคนตด ให้เราใกล้ทอดกันแล้ว ชอกพอกถ่ายห้อง <laughs> ขอโทษจะน้องเองอ่ะนางเอกว่าดอได้ทอดเหรอ นางเอกก็จำเพื่อมันยังรู้ทอดมันก็เล่า ก็ต้องทอดแต่มันส้มสักที่ ทอดนี่ต้องทอดให้ส้มสักที่ ทอดให้ส้มกับมาโยเราแหละ อันนั้นไม่เห็นไอ้คนแก่ๆทอดโปเรานอนทอดบนเตียงทอดขี้ผ่าน ไม่ใช่แค่บัตรที่คนแล้วคนแก่ๆปานนั้นก็หูนวกนี่ เพื่อก็ดัง แม่มดังมารถควายออกจากท่านี้กัน ทีนี้ถ้าสมมติว่าผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายฐานั้น ตดแบบมีธรรมะทแมงตดเข้มแข็งเสียงดัง ว้าดังปูด ถ้าตดเศร้าๆตดยิ่งยิ่งเศร้าๆก็มันอายคนเลย แต่เศร้าๆถ้าสมมติว่าเธอจะตด เธอจะมองหน้ามองหลังเห็นไหมไม่มีคนแล้วเธอจะบรรจงหนังช่องมือชี้โมงเสียงดัง แม่มตดดังชี้ มันก็บูเอาแต่ว่า ไม่รู้อะไรเนยเนี่ยพูดทะลึ่ง เป็นไงเจ้าเนยน้องสวยไหมล่ะสวยจริงกว่าป้า แม่มโยหน้ากลดหรือแต่อง ไอ้กูถ้าได้เมียช่วยมึงสักคนเลยหยัดมากู พอแต่งงานเสร็จแล้วกูไอ้นอนแล้วกูไม่ทำไรนี่กูเดินเวียนแล้วกูเนี่ยมากูชัดตายนี่เอา ซอยทำไรไม่ตกนี่ เวียนหน้า <laughs> ที่ว่าสวยนะสวยตรงไหนอ่ะที่ช่วยค่ะ ที่ช่วยที่แคม อ๋อที่แคมเหรอ เหมือนสมโอเลย จัดพองยัง ที่แก้มผู้หญิงตรงนี้ผู้ชายไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้ดม เอาไว้ดม ดมยังไงอ่ะ พ่อ มีสาธิตนะเฮ้ย เพื่อมุกนี้ไว้จูมาโอ้ยไอ้ แล้วไว้หน่วยกับอิจ้าน้องไม่ใจจ้ากูมายากันได้ดีว่ากู หรือ น้องทิพย์ค่ะ ว่าแล่ท่านี้ก็เลิกแต่เพื่อกับน้องเอมาล่ะ ทำไมอ่ะจะไปรักได้เขานักหน้ามันก็ไม่รักเราแล้ว ถ้ามันรักจริงนะมันนี่ไปใช่ ห้าคนเนี่ยเขารักเราดีว่าแต่น้อง คนเขารักเราก็ต้องตามใจเราเราอะไรก็ต้องให้ อันนี้เหมือนเจตนานี่แล้วเอามันใช้เอาอื่นเดี๋ยวนี้ห้าคนเขารักเรานะ แล้วจะหาคนที่ไหนรักเราจริงอ่ะยังมั่งไอ้คนแก่ๆปะเนี้ย คนคนนั้นลักษณะยังไงอ่ะอยู่ป้อมป้อมลั่งคูคู มันเนี่ยหยัดแหมม ก่อนอื่นพี่ก็ชมความงามน้องสักนิดได้ไหม <laughs> ชมความงามของน้องเหรอจ้า ตามสบายเลยค่ะ ยิ้มหน่อยน้อง อุ้ย เออ เออ เออเออ เออ โอ้นอโอ้นอ โอ้นอโอ้นอนวลเอ๋ยชะเออเอย มาเจออยู่พินพี่ได้กลิ่นอยู่อี เธอสวยอย่างนี้ สวยเลิศ วิไล ดูแก้มซ้ายของนางมีไฟ ที่ละตัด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 เช้าลงแรมไว้แล้วไม่รู้อีนอนกับเคย เอ้ยว่าดูแก้มซ้ายของนางมีไข อายุของเธอ17แหวนเพชรก็ยังไม่มีใส่ เอาไม่จากคนดี พรุ่งนี้ไปที่เมืองคอนพี่จะพางามงอนไปซื้อตามชอบใจ ซื้อเพชรสักเม็ดสองเม็ด ราคากี่หมื่นกี่แสน พี่เหนื่อยขอเป็นแฟน แล้วพี่จะซื้อให้ ถึงพี่เป็นคนยากจนเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่เคยคิดเกี่ยว ของใคร ดูทรงผมแล้วเธอนิยม รุ่นนี้ก็เป็นแฟชั่นสวยดี ทำมาจากร้านไหน เอ้ยทำแล้วมาจากร้านไหนดูคิ้วเจ้าทอ เอ้ยคอเจ้ากลม ว่าคิ้วเจ้าทอ เอ้ยคอเจ้ากลม พี่ยืนชม เธองามบาดใจ เอาผัวคนใหม่ไหมน้อง เอาผัวใหม่ไหมจ๊ะอุ้ยไม่รู้ไอ้ย่า วู้ เอาผัวคนใหม่ไหมน้องเนื้อทองเลยบอกให้พี่เข้าใจนะจ๊ะเนื้อทองเลยบอกให้พี่เข้าใจ อย่ายืนหันหลังอย่างนี้พี่มองไม่สบายใจ หันหน้ามาแล้วเนื้อเย็น หันหน้ามาแล้วเนื้อเย็นไปนอนโอเทนไปนอนเล่นกับพี่ไหมไปโอเทนไปนอนเล่นกับพี่ไหม มาไปเที่ยวท้องเธอมา ลีลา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 ลาลาลาไปแถวเล่นบาบาเดี๋ยวโรคเอดโยนาย โอ้นอโอ้นอ โอ้นอโอ้นอ นวลเอ๋ย เฮ้ลุยทิพย์
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วแล้วลูกเธอจะต้องไปนะ เพราะตอนนี้ก็ วันซ้ายเพอแล้วมันจะร้อน แล้วเธอก็มีทองมีขันอยู่ด้วย นี่ก่อนจะไปลงพอใครจะให้ข้องปองกันทั่ว เพื่อว่าเกิดมีศัตรูขึ้นมาคนเรา ก็บอกว่าคนดีคนรักเต่าพื้นนั่งคนชังเต่าพื้นซาดมันบอกไม่ถูก ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีศัตรู แต่บางคนจะไปพบกันถึงนี้เจอหน้ากันแล้วอาจจะไม่เข้าใจกันก็เรียกว่าหลักจันมันไม่เคาะกันพะนั้นนะคนโบราณเขาว่า อาจจะเกิดปากเสียงรบรากันได้เพราะฉะนั้นข้องป้องกันตัว อาตมาให้ไปก็เป็นข้องดี ที่หลวงพ่อรักษาไว้นานแล้วเก็บไว้นานแล้วเอาไปตะลุก
ง่ายไหมชิมควัน
ไม่ใช่หมายจิ้มควันหรือก็เรียกว่าพรหมมากายสิทธิ์ หรือดอกซ่อนกายสิทธิ์น้ำตาไม่ตกอย่าเพ้อแทงใคร มนุษย์หรือสัตว์ไม่หวานะเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
ให้มันโกรธที่สุดเลยถึงที่สุดก่อนตอนลงมือกระทำ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะ การเดินทางในครั้งนี้หลวงพ่อจะให้มาที่เธอขี้เล่นอยู่เป็นประจำมาแก่หน้าวัดนั้น ขี้ไปตะลุก โอ้ หลวงพ่ออนุญาตให้หนูพาม้าไปเลยคะ นั่นเลยลูก แต่ว่าไปเรื่อยๆเบาๆพระเจ้ามีทองมีขั้นระวังให้ดีลูกนะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะพอเบ้มาราแล้วก็ อย่าไปยุ่อย่าไปกินชั้นสามีภรรยาก็ที่เมือง ให้กลับมาพบหลวงพ่อก่อนนะ สัญญานะ ค่ะหลวงพ่อ ลูกนมัสการลาค่ะ หลวงพ่อคะ ใส่ลูก หนูต้องจากหลวงพ่อไปแล้วไม่มีวันกำหนดกลับ เป็นห่วงหลวงพ่อเหลือเกินค่ะ เมื่อก่อนนี้หนูได้อยู่วัดอยู่วาทำอะไรหาอาหารให้หลวงพ่อได้ขบฉัน นับตั้งแต่บัดนี้ไปแล้วใครจะดูแลหลวงพ่อ เวลาหลวงพ่อเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดอาพาธ ใครจะได้ดูแลหรือไม่รู้ เชื่อว่าก็ อย่าร้อง ทำนุยสัตว์ด้วยกัน มันไม่มีได้หยุดพุทธไอ้เหนื่อยนี่ไปตลกไป ค่ะมาแต่พี่ไหนพี่นุ้ยพี่เท่ง ก่อนได้ไปได้ว่าบทลาดนุรำคำ ในว่าพอได้ควังได้เด้ง <coughs> อาจารย์อยู่คนเดียวอาจารย์อย่าเที่ยวเยี่ยวใส่วัดอ่ะ ให้พ่อหาปลากำไดเหลืองไงมึง ไม่ได้ปรุงอาบัติอย่าหยิกชัดหวานมา อย่าขี้คลานยืนปาดกวาดวัดว่า อย่าเทวดาพวกเด็กอย่าลักวานเด่นวานเด่นวานเด่นเย่เย่ เย่ เย่ อร่อยได้ <laughs> ไอ้เจงโกรธเลย อาจารย์ตบมันโกรกแล้วเล่น แล้วนายโน่นเอ๋ไปกันตา เร็วดอ ไปนะ งอเศร้าหน่อยๆคอยขยับเวลานี้ติดกับมัน เศร้าหน่อยคอยขยับติดกับมันเสโทสารแตกปล่อย เฮือนงย่อยลงทับทับ น่าเสียดายสิ่งข้องตองเตือดตองทุกทบทบเตือนเศร้าตัวจบ อันมันทบขึ้นดังปับ ข้องที่ตั้งบนลังมานี่ถ้าจะเสียหายนี่นะแม่นะ เอามือสายเท้าลังโน่หน่อยนังขยับ ขยับง่ายได้เท้าผ้าทับเอาผ้าตั้งดังปับน้องคอยทับตัวติด ทับตัวตั้งดังตรงอาชาคอยลงบาดแล้วเลย ลมเฉียวปลาดเขากายหน่อยนู่ไม่ยับนิด ขยับง่ายได้ถาซองขาอิบจิตอิบจับทับติดน้องคอยชิดไว้เรียดแป๊ก ประกรณ์นึ่งน้องลักตกกักมาประกรณ์นึ่งเช็ดหน้าขาดศีรษะไว้แดนแป๊ก งัดเศร้าปลงลงกุมติดดุมแป๊กติดดุมกรับหยับแกรกคราวนี้แดกไม่ขึ้นกด น่าเสียดายใบพันยิ่งกะกางเกงในเศร้ามันยีกล่าวก้าวกับนั่ง ถ้าจะขาดพังหมด ดาดเนื้อดีกับอันชั้นเต็มกดเนื้อสวกหมดทั้งงอกน้องคอยตกดุมปราด เท่าวันมันคลองคลองสบายมาอย่างขวบไม่หยุด กำไรลุดออกจากหัดวิ่งมาเข้มกัดขาด เข้มกัดกองเกี่ยวป่าปลายกราดน้ำเกี่ยวปลาจับเลือ เพราะทุกคนเนื้อชิ้นเดียว กางเกงยีกับลังมาน้องนาปีซาปรัด มาวิ่งนัดสะเทือนกอง แล้วทำให้น้องเสียวเสียว ข้ามน้ำหนาวเข้าโคตรสั้นโดดเดียวน้ำมันเกี่ยวฉัดหน้าพลัด วิ่งมาป้อมกระจัดกระจาย เศร้าตกหักชักให้มายุดแต่เชือกมันลุดปราดโอ้ย มาวิ่งพลาดเข้าโคนกลี น้ำเกี่ยว น้องดังไว้ ประกอนกอดปองมามือขวาใส่กอดไว้ด้วยกอนแสนจะอ่อนหรือไทย อาชาพากันเข้าปัจจกูดพออินรูดมาราดมาเลยลงบาทใหญ่ ชั่วโมงครึ่งถึงปัจจสิ้นทิ้นเวียงใจลงจากลังมโนไม มาตอนเที่ยงเวลา แล้วปล่อยอาชาบัดนี้เรียกกลับมาวัด เราซี่สวัสดิ์เรื่องรื่นน้องสดชื่นนักนะ เรามาถึงเมืองชัยองค์วงเอมาราธาปปัวน้องจะตามมา ปีนี้มาทำไม อ๋ออยู่กับเมียไม่ทันถึงเลยนะสักครึ่งปี มาอยู่กับเมียไม่ทันถึงสักครึ่งปีพาคนหลีพื้นเกี้ยว แล้วลูกไม่ทันเยี่ยวใส สัตว์ละชายคนดีก็มานี่นะใครพี่โกรธใครนะหรือใช่ ทำไมไม่บอกเมีย พี่อุ้งข้าวขอดอแต่คว้ามอไม่ปิดไม่คิดจะดับไฟ นี่น้องไปเสีย พี่โกรธใครหรือชายไม่บอกเมียทิ้งของเสียสูญเปล่า จะขึ้นเน่าบุรา น่าเสียดายน้องเป็นไม้แต่ยังนุ่มนึกมาแล้วซ่านกลุ่ม นานูหนุ่ยเยอะ พวกเขาทุ่มเสียแล้วนะ นึกเลยอยากจะพูดก่อใช่มันมรณาอยู่ทำไมหรือพี่คะ น้องเกิดมามีกรรมโอ้ ไม่ได้ อย่าเที่ยวทำ อะไรอ่ะ ฆ่าตัวตายไม่ได้ ปั่นเรือตายจริงกัน บ้าตายใจให้ใจออกแล้ว เมื่อไม่ที่ฆ่าตัวตาย คนฆ่าตัวตายคือคนมีบาปมีเวรคนมีกรรมน้อง ให้ดูเสียกันนะคำพระท่านว่าผู้หนึ่งคนใดฆ่าตัวตายคนนั้นจะต้องฆ่าตัวเองอยู่รอยชาติรอยกับรอยกัน ชาตินี้เราเกิดมาอยู่ที่8 ปีเราฆ่าตัวตายเกิดชาติหน้าที่8 ปีก็ฆ่าตัวตายแล้วแหละตั้งรอยชาตินู้น ไม่ได้ข้องปันนี้ถึงเราไม่เชื่อก็อย่าลบลู่ ไอ้ที่เขาทำบุญทำกันนักหน้าเพราะไรนี่ ไอ้นี่ วันชาติเดือนทิพย์ไอ้มึงโลเที่ยกันถึง มึงไปทำบุญแล้วเวอ กูนึกว่าไอ้เผยอยู่แล้วแต่ว่าไม่ทาง กูไปแล้ววันเย็น ยังไปอาบาตไปถึงกู ใจเขาในบาตแล้วถึงกูลวงต่างต้นมา ใช่กะ ลวงต่างท่อนแล้ว ท่อนมาเท่าได้เลยที่ทิพย์ แม่มูบาทมึงกันนั้น ใช่แต่ทำมานั้นเนาะ แต่ผู้ได้บุญหลานและบุญเราได้มาจากในบาทนั้น ก็มันชาดูบาทเดียมชุบมึงนะ ชาติเว้นเกิดมาเป็นผีล่วงแบบหน้าเหมือนหัวพี่บ่ไรอ่ะ กูต้องคนผีล่วงเหมือนเปรตกูแหละจอกเล่นแก่ตาย <laughs> ชาติเว้นกรรมเกิดได้เป็นหนูหน่วยแล้ว อ่านนี้มึงรู้อ่านเลยอ่ะอ่านวันชาติเดือนทิพย์ แล้วเหตุไรแกก็ต้องจัดงานเดือนทิพย์วันชาติอ่ะ เหตุไรอ่ะเพราะว่า เขามีตำนานไว้ ว่าทำให้พระเจ้าพิมพิสาร พระองค์ทรงสุบินนิมิตควัน ว่ามีพวกปี้พวกเปรตมารองอยู่ข้างราชวัง รองโอ้ยห้วนนากีคราด ซึ่งพระองค์ตื่นขึ้นมาว่าเช้าก็ ทรงตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพวกปี้เปรตเท่านั้นรองทำไม พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า พวกปี้เปรตเท่านั้นและวงศาคณาญาติของพระองค์ ที่ได้ล้มหายตายจากไปนั้น ก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเพราะมีเวรมีกรรมคนสร้างกรรมมากก็ต้องอยู่มาก ไม่มีอาหารจะกินไม่มีเครื่องจะนุ่งจะห่มไปอยู่เวทนาทรมานในเมืองนรก มาพอต้องการจะขอพ้นบุญพ้นทานจากพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งทีนี้พระพุทธเจ้าก็แนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารไปทำบุญให้ทานไปตักบาตรเสีย ดวงวิญญาณเหล่านั้นก็จะให้พงให้พร อันเขาจึงมีวันชาติเดือนที่เพราะอะไรอะเพราะเขาปล่อยพวกพี่พวกเปรตพวกวิญญาณของบรรพบุรุษ ให้มาเล่ลูกเล่ล้านในโลกมนุษย์